สวัสดีชาว Marlboro Computer Shop กันด้วยนะครับผม วันนี้ แอดมี ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ เป็นตัว Blue Switch เนาะเป็นตัว Blue Switch ราคาหลักร้อยที่ เป็นตัว Blue Switch อีกตัวหนึ่งเลย เป็นของค่าย RAZEAK นะครับผม RAZEAK เป็นตัวนี้เป็นรุ่น RAZEAK RK-X16 นะครับ โอเค ฟารัน ตัวนี้เป็น RAZEAK X16 นะครับ ตัวนี้ เป็น Mechanical Keyboard Blue Switch มีสี 6 สีนะครับผม ไปดูมุมบนกันนะครับ ก็ ตัวนี้ กล่อง จะเป็นสีนี้เลยนะครับ เปิดมา นี่นะครับ ก็จะแพ็คมาอย่างนี้นะครับผม สายจะเป็นสายสีดำเป็น USB นะครับ ขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับผม โอเค ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ตัว RAZEAK ตัวนี้นะครับ ขออนุญาตเทสไฟก่อนเลยนะครับผม ปิดไฟด้วยครับ โอเค นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ 6 สีนะครับ ปรับระดับได้ 2 ระดับด้วยกัน นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นคีย์ทะลุนะครับ แต่ไม่เป็น ไม่ทะลุคีย์ไทยนะครับผม ทรงก็ สำหรับ gaming นะครับ เป็น ตัวมี number นะครับ แล้วก็ตัวนี้ มีฟังก์ชันก็พอสมควร และมีฟังก์ชันหนึ่งที่ สำหรับสายเกมเมอร์ชอบนะครับผม ก็คือ Lock Windows นี่ก็คือ FN กับตัว Windows นะครับผม จะมีฟังก์ชัน Lock Windows นะฮะ แล้วก็ นี่ FN กับ SL ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวปรับ นะครับ ปรับโหมด นะครับผม นี่โหมดที่1อันนี้โหมดที่2โหมดที่3โหมดที่4โหมดที่5นะครับ โหมดที่6โหมดที่7แล้วก็ปิดไฟนะครับ ตัวนี้ มุมบนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ จะมีฟังก์ชันตั้งแต่ F1 ถึง F12 เลยทีเดียว นะครับ F1 ก็คือเปิดเพลงนะครับ F2 ลดเสียง F3 เพิ่มเสียง ส่วน F4 ปิดเสียงครับ F5 คือหยุด F6 คือไปถอยหลังนะครับ F7 คือไป2วิดีโอ F8 คือถัดไปวิดีโอหนึ่งนะครับ ส่วน F9 จะเข้าไปในหน้าอีเมล นะครับ F10 จะไปหน้าอินเทอร์เน็ตนะครับ ส่วน F11 จะเป็นตัวคอมพิวเตอร์ เป็นตัวDPC นะครับ ส่วนตัว F12 เนี่ยจะเปิดตัว โปรแกรมขึ้นมานะครับ โปรแกรมข้อมูลของคอมพิวเตอร์ ส่วนมีอีก 4 ฟังก์ชันนะครับ ก็คือตัวนี้ จะเพิ่มแสง ตัวนี้จะลดแสงนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้จะทำให้ไฟวิ่งเร็ว สักครู่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือทำให้ไฟเร็วนะครับ อันนี้คือทำให้ไฟช้าลง นะครับ ตัวนี้เสียง ก็ ไม่ได้ดัง ไม่ได้เบานะครับ ก็สวยกันเลยทีเดียว ครับ ซึ่งตัวนี้หาซื้อได้ที่ ในเพจเลยนะครับ เพจก็Marlboro Computer Shop เลย Marlboro Computer Shop นะครับ ก็ ราคาหลักร้อยนะครับ ส่วน ขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะครับผม โอเค มาแล้ว นี่ครับ โอเค ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ประมาณ น้ำหนักไม่หนักมาก แล้วก็ไม่เบามากนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูสวิตช์นะครับ สักครู่นะครับ ขอปิดไฟก่อน โอเค นี่ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Blue Switch นี่นะครับ เป็นตัวที่กดแล้วก็โอเคสบายมือนะครับ ตัวนี้จะมี 104 คีย์ เพราะไม่ใช่ TKL เนาะ สายจะเป็นสายปกตินะครับ เป็น USB เนาะ ส่วน ใครจะซื้อทางของ EJ เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะไม่ <laughs> ขออภัยด้วยครับ ใครจะซื้อผ่านทาง Razeak นะครับ ก็สามารถซื้อไปได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกก็สามารถสั่งผ่านเราได้นะครับ ราคาหลักร้อย แล้วก็ส่วนมีอีกตัวหนึ่งที่ stream ไปเมื่อวานนะครับ ก็ EGA ฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้สักครู่นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย สินค้าตัวนี้จะมีมือสองอยู่ที่ทางร้าน1ตัวนะครับ ประกันเหลือ 9 เดือนนะครับ ส่วนตัวนี้ประกันจากศูนย์1ปีเต็มนะครับผม แต่ว่าประกันจากทางร้านที่มีมือสองเนี่ย ประกันเหลือ9 เดือน ตอนนี้จะเหลือ8 เดือนแล้วนะครับ ก็ราคาก็จะถูกลงมานะครับ แต่ก็จะลดประกันกับเป็นมือสองเข้าไป ก็มีคอมเมนต์ไหมครับ มา เดี๋ยวเรารีวิวตัวนี้ใหม่นะครับผม เก็บตัวนี้หน่อยครับ
น่าจะถูก
โอเคครับ ขอไปด้วยนะครับผมสายไมค์ดับเนาะโอเคเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะครับผมก็ตัวนี้ ปรับหน้า ตัวนี้นะครับเป็นตัว EGA Type K3 นะครับผม เป็นทางแบรนด์ของ EGA กันเลย กล่องเรียบหรูนะครับ ส่วนมาดูตัวคีย์บอร์ดกันดีกว่า นะครับ เมื่อกี้ <laughs> สายไมค์หลุดนะครับมา ตัวนี้จะเป็นตัวสวิตช์ Outemu Mechanical Blue Switch นะครับ เสียงเพราะนะครับ เสียงเพราะมาก นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยปรับได้2ระดับ เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยครับผม สักครู่นะครับ ตัวนี้สายจะเป็นสาย ถักนะครับ USB 2.0 ส่วนฟังก์ชันF1 ถึง F12 เนี่ยจะเหมือนกับตัว RAZEAK ตัวเมื่อกี้เลยนะครับผม แต่ว่า ฟังก์ชันตัวนี้คือ โหมดไฟจะมี2โหมดด้วยกันนะครับ นี่คือโหมดที่1นะครับผม สวยใช่ไหมล่ะ อันนี้เป็นสีขาวสวยมากนะครับ ส่วนนี้โหมดที่2นะครับผม นี่ สวยนะครับ ส่วน อันนี้ สักครู่นะครับ ส่วนนี้จะมีฟังก์ชัน ไฟเพิ่มมาอีก 6 ฟังก์ชันเลยนะครับ ก็คือฟังก์ชัน สักครู่นะครับ ขอปิดไฟก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น A1 A2 A3 A4 A5 6 นะครับ ก็ A1 ฟังก์ชัน FN A1 เป็นไฟอย่างนี้เลยครับ จะเป็นไฟสว่างนะครับ สวยมากสีขาวด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวคีย์ทะลุเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะไม่เป็นคีย์ไทยทะลุเนาะ ส่วน A2 นะครับ A2 นี่เลย นะครับ กดแล้วจะมีไฟวิ่งนะครับผม นี่สวยมาก ส่วน A3 นี่ นะครับ ก็สวยในระดับหนึ่งนะครับผม สำหรับคนที่ไม่ชอบไฟก็สามารถใช้ฟังก์ชัน A3 ได้นะครับ ส่วน A4 ครับ A4 จะเป็นไฟอย่างนี้เลยนะครับ สวยสวยระดับหนึ่งครับผม ส่วน A5 นี่ทีเด็ดเลยสำหรับสายเกมนะครับ สวย นะครับ พูดได้คำเดียวสวย นะครับ WASD ไปหน้า ซ้ายขวาล่างได้หมดนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ ส่วนตัว F6 นี่ F6 จะเป็นตัวไฟกระพริบนะครับผม จะเป็นแบบระยิบระยิบระยับนะครับผม ก็ถือว่าสวย ดูหมวดนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีล็อก Windows เหมือนกันนะครับผม นี่ล็อก Windows เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ตัวนี้จะมี Name Tag นะครับผม ก็ สวยนะครับ ตัวอักษรเนี่ยจะเป็นแบบ แฟนตาซีอีกแบบหนึ่งนะครับผม มีพายกระซิบ ว่าให้มีมันจะถอดกรอบได้ด้วยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูฟังก์ชันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันเหมือนกันเลย เพิ่มแสงกับลดแสงนะครับผม เดี๋ยวลดแสงให้ดูนะครับ นี่ อันนี้เพิ่มแสงนะครับ อันนี้ก็ช้าเร็วเหมือนเดิมนะครับ นี่ โอเค ส่วน เปลี่ยนหน้าครับ หน้าเพลง หน้าเพลง โอเค เห็นแล้วเนาะ ก็ ตัวนี้จะถอดกรอบได้นะครับผม สักครู่นะครับ จะถอดคีย์บอร์ดก่อน ถอดคีย์บอร์ดก่อน โอเค มา ตัวนี้จะถอดมาได้เลยนะครับผม ขออนุญาตปิดไมค์ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเสียงมันจะเข้า ตอนนี้ให้แอดมินอีกคนนึงช่วยแกะแล้วครับผม ได้ไหมครับ ก็ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 890 บาทนะครับ เรามาพูดกันตรงนี้ก่อนนะ ระหว่างรอ ราคา 890 บาท สามารถ สั่งซื้อได้ทาง EGA กันเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกก็ สั่งผ่านทางเพจเราได้นะครับผม โอเค นี่ครับ ถอดกรอบมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ มุมบนไหนครับ นี่ นะครับ จะเป็นอย่างนี้เลย นะฮะ เสียบไฟ ไม่ต้องเปลี่ยนโอเค นี่ครับ มุมบนจะเป็นอย่างนี้เลย สวยครับ มาเสียบไฟละ ตอนนี้ถอดออกมา สามารถถอดออกมาแล้วกลายเป็น ปิดไฟนี้ ตอนนี้ถอดออกมา แล้วจะกลายเป็นตัว คีย์ลอยเลยนะครับผม สวิตช์ลอยเนาะ ก็เป็นสวิตช์ลอยคล้ายๆตัว RAZEAK ตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันสวยตรงที่มันเป็นสีขาว ก็ เดี๋ยวให้ดูสวิตช์นะครับ ปิดไฟก่อน มุมบนนะครับ นี่ จะเป็นตัว blue switch นะครับ ตัวนี้ก็กดนุ่มไม่แพ้กับตัว RAZEAK ตัวเมื่อกี้เลยนะครับ เสียง มาเรื่องเสียง ให้ฟังเสียงกันใกล้ๆนะครับ นี่ เสียงตัวนี้ปรับมุมบนหน่อยครับ มุมบนก่อน นิดนึง โอเค ปรับมุมหน้าเลยครับผม ให้ฟังเสียงใกล้ๆนะ เสียงตัวนี้นุ่มมากเลยนะครับผม นุ่ม เสียงเป็นไงครับ นี่เสียง เราเปรียบเทียบกับตัวเมื่อกี้ก็ได้นะครับ เอาเมื่อกี้ นี่ครับ นี่ นะครับ ลองเทียบเสียงกันดูก็ได้นะครับผม อันนี้จะเป็นตัว space bar ของตัว RAZEAK นะครับ นี่จะฟังนะครับผม ฟังปุ่ม ปุ่มจะหนักๆด้านมือหน่อยนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับ space bar เป็นไง ตัวนี้จะกดสบายมือกว่านะครับ นี่จะสบายมือกว่า แล้วก็เสียงจะเพราะกว่านะครับผม เก็บครับ ส่วนตัวนี้กรอบถ้าใครจะใส่ก็ใส่ได้นะครับ ส่วนถ้าใครไม่ชอบแบบหนาๆก็สามารถใส่กลับไปได้ง่ายเลยครับผม อย่างนี้ ใส่เข้าไปแล้วก็กดนะครับ กดไป โอเค แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ไลฟ์นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ก็ พอสมควรแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครที่ผ่านมาดูก็ฝากกดติดตามเพจของเรากดถูกใจเพจของเราด้วยนะครับผม ถ้าใครชอบการไลฟ์แบบนี้อีกก็คอมเมนต์ได้นะครับ กดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ โอเค เมื่อกี้ลืมนะครับ เอาใหม่นะครับ ก็อุปกรณ์ gaming gear หรือจะประกอบคอมฮาร์ดแวร์ ซื้ออะไรได้ที่เพจนี้หมดเลยนะครับผม ราคาไม่แพงครับ ราคาตกลงกันได้ นะครับ ก็สามารถลดได้ gaming gear ลดได้ แต่ไม่เยอะเท่ากับฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์เราสามารถลดได้นะครับ ราคาคุยกันได้ ตัวเองมีงบเท่าไหร่ เราจะจัดให้นะครับ ก็ โอเคครับ ไปจริงๆแล้วครับผม บ๊ายบายครับ